ตั้งขาตั้งคู่ จากนั้นใช้ไขควงสอดเข้าที่มือลิงเบรกหลัง แล้วกดลง สายเบรกก็จะดันออกมา หมุนน็อตตั้งสายเบรกเข้า โดยให้หมุนตามเข็มนาฬิกา หรือจะใช้ประแจเบอร์ สิบสี่ ทำการช่วยหมุน โดยการหมุนให้หมุนเข้าประมาณ สี่ถึงห้า รอบ หรือหมุนเข้าไปจนกว่าเบรกจะสามารถใช้งานได้ตามปกติ เสร็จแล้วใช้น้ำมันหล่อลื่นอเนกประสงค์ หยอดบริเวณสปริงคันเบรก เสร็จแล้วทำการสตาร์ทเครื่อง ใส่เกียร์จะเป็นเกียร์หนึ่งหรือเกียร์สองก็ได้นะครับ จากนั้นกำเบรกหน้า เร่งเครื่องแล้วผ่อนลง เหยียบเบรก ทำแบบนี้ สองถึงสาม ครั้ง เพื่อทำให้เสียงเวลาเบรกหายไป ง่ายๆครับสำหรับวิธีแก้ปัญหารถจักรยานยนต์เบรคไม่อยู่ เบรคแล้วมีเสียงดัง แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ผม ชวนากร สวัสดีครับ